สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอน้องเปรี้ยวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่เสรีไทยสุราษฎร์ธานีสาขาตาปานนะคะ วันนี้พาทุกท่านมารับชมในส่วนของรถคันนี้เลยนะคะ เป็นในส่วนของ ฮอนด้าซีวิค นะคะ 1.8e คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ เป็นรถปี 2020 นะคะ ค่าตัวน้องเพียง 579,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ เดี๋ยวน้องเปรี้ยวพาไปชมทั้งภายนอกและภายในของรถคันนี้กันเลยนะคะมาต่อกันเลยนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่ามาพร้อมสีเทาเงิน สภาพสวยมากนะคะ รถของเรารับประกันเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไมล์แท้ 100% นะคะคันนี้เป็นรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ ที่น้องเปรี้ยวอยากจะนำเสนอขายพี่ๆทุกคนเลยได้ตัว E ตัวรองท็อปนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ 1,800 นะคะ เลขไมล์ใช้งานไปเพียง 94,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าราคาดีมาก 579,000 บาทนะคะ แล้วที่สำคัญบอกเลยว่าเราตรวจรถให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรวจรถจากทิชเชอร์นะคะ 274 รายการนะคะ โครงสร้างเดิมโรงงานรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ มีใบเซอร์รองรับนะคะว่าเป็นรถ 5 ดาว สวยจริงเกรด A จริงนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในและภายนอกของคันนี้กันเลยนะคะ มาพร้อมตัวรถสีเทาเงินนะคะ สภาพสวยๆ เป็นรถพร้อมใช้งานเลยนะคะ บอกเลยว่าเรามีบริการส่งรถให้ลูกค้าทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคไหนของประเทศไทยส่งรถให้ถึงที่จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่กันไปเลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่ามาพร้อมกระจังด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัวรถสีเทาเงินนะคะ กระจังด้านหน้าก็คาดด้วยโครเมียมสวยๆนะคะ ตัวโลโก้ก็อยู่ตรงกลางสวยๆแบบนี้เลย รับประกันเลยนะคะ ไม่ชนมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของดวงไฟนะคะ คันนี้ลูกค้าได้ดวงไฟโปรเจคเตอร์นะคะ รอยแตกร้าวไม่มีนะคะ ด้านล่างลูกค้าสามารถไปใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มได้นะคะ ถัดมาด้านข้างนะคะ คันนี้มีไฟเลี้ยวมาให้ที่แก้มด้านข้างนะคะ มาในส่วนของล้อแม็กนะคะ two-tone เดิมๆโรงงานเลยนะคะ แล้วได้ยางปีใหม่ด้วยทั้ง 4 เส้นนะคะ ใส่ให้ไปเลยเป็นยางปีใหม่นะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวตัวรถเลยนะคะ เป็นสีเทาเงินนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ในส่วนของระบบเปิดประตูแบบ smart keyless เรียบร้อยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าได้กระจกแท้นะคะ ทุกบานเลยนะคะ ในส่วนของคิ้วกระจกนะคะ ก็เป็นโครเมียมอย่างดีเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของภายในรถนะคะ ตั้งแต่ฝั่งคนขับเลยนะคะน็อตเดิมโรงงานนะคะ สภาพภายในสวยมากเป็นรถพร้อมใช้งานนะคะ แถบประตูก็จะตัดกับสีดำตัดกับสีบรอนซ์สวยๆนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์ตกันนะคะสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวถ้าลูกค้าอยากดูนะคะ เดี๋ยวส่งรูปภาพให้ดูเพิ่มเติมนะคะ อันนี้เซลล์แกะไม่ออกนะคะ บอกเลยว่าแน่นมากๆนะคะ นี่เลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ จริงๆแล้วเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ผ้าอันนี้เจ้าของเดิมเขาหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งคู่หน้าและคู่หลังนะคะ ก็ นะคะเป็นช่องทางดีเลยนะคะหุ้มเบาะมาให้เรียบร้อยเรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ลูกค้าค่ะคันนี้นะคะคอนโซลด้านหน้าของเรานะคะ ก็จะเป็นสีบรอนซ์นะคะ ตัดกับสีดำสวยๆนะคะ ภายในสวยมากๆนะคะ เป็นรถพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ต่อมามาดูในส่วนของด้านหลังคันนี้อ่ะมือจับนะคะ เป็นสีเดียวตัวรถเลยนะคะ อันนี้ภายในนะคะ เป็นในส่วนของตัวเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะ ภายในสวยมากๆนะคะ มาพร้อมฝ้าเพดานนี่คือรอยรารอยเจิมไม่มีเลยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้นะคะ มีมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ อันนี้พรมนะคะ เป็นผ้ายางอย่างดีเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันนะคะสำหรับคันนี้อ่ะ นะคะ ด้านหลังนะคะ บอกเลยว่า Honda Civic นะคะ กระจังด้านหลังของเขานะ บั้นท้ายของเขาก็ดีไซน์เป็นรูปตัว C เลยสวยๆนะคะ ตามรุ่นของเขาเลยนะคะ มาในส่วนของกล้องมองหลังนะคะ ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้นะคะออปชันก็ถือว่าเยอะเลยแล้วได้ปี 2020 ด้วย ปีใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเลยสำหรับคันนี้นะคะ อันนี้สามารถเปิดได้จากด้านหลังเลยนะคะน็อตเดิมโรงงานนะคะ ภายในสวยๆนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างมากๆ สามารถบรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ แม่แรงปัจแจนะคะล้อสแปร์มีมาให้ครบชุดเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ถ้าลูกค้าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากคุยรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถทักไลน์หรือโทรหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่แปะไว้ให้เลยนะคะ ให้ดูรอบๆคันเลยนะคะ สภาพสวยๆนะคะคันนี้เลย เป็นรถพร้อมใช้งานนะคะ ต่อมามาดูฝั่งนี้กันบ้างอ่ะ อันนี้นะคะภายในนะคะสวยนะคะ เปิดฝั่งไหนก็สวยนะคะ ลูกค้านะคะ มาดูในส่วนของออปชันด้านหน้ากันนะคะ ว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างนะคะคันนี้มาพร้อมระบบเปิดประตูแบบ Smart Keyless เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้อ่ะลูกค้านะคะจะได้ในส่วนของปุ่ม push start นะคะพวงมาลัยแบบ multifunction เรียบร้อยนะคะ เป็นรถพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะพวงมาลัยแบบ multifunction ทั้งสองข้างเลยนะคะ อันนี้ก็สามารถเพิ่มเสียงหย่อนเสียงได้ รับสายโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วได้ในส่วนของกุญแจรีโมทนะคะ มีมาให้นะคะอ่ะน้องเปรี้ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู สำหรับคันนี้เครื่องเงียบมากๆนะคะสำหรับวัยรุ่นสายสปอร์ตนะไม่ควรพลาดคันนี้เลยลูกค้าค่ะนะคะไม่ควรพลาดคันนี้เลยเครื่องเงียบมากและมาพร้อมเครื่องยนต์ 1.8 ระบบไฟต่างๆไฟเลี้ยวต่างๆทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะคะเลขไมล์วิ่งใช้งานไปเพียง 94,809 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะน้องเปรี้ยวมีบริการส่งรถให้ลูกค้าทั่วไทยด้วยนะคะแล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคไหนของประเทศไทยนะส่งรถให้ถึงที่จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะคะมาดูในส่วนของคอนโซลตรงกลางกันบ้างเครื่องเล่นต่างๆนะเป็นระบบ manual นะคะใช้งานได้ง่ายนะคะแอร์ออโต้นะพี่ๆคันนี้นะคะมีในส่วนของช่องเสียบ USB ต่างๆนี่คือมีมาให้ครบเลยแล้วได้ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะคะปุ่ม Econ ก็มีมาให้นะคะระบบเกียร์นะคะเป็นเกียร์ CVT นะคะคันนี้นะคะ นี่เลยนะคะช่องใส่ของนะคะใส่แก้วน้ำได้นะคะในส่วนของคนนั่งข้างก็มีกระจกมาให้นะคะระบบไฟต่างๆนี่คือใช้งานได้ทุกส่วนใช้งานได้ปกติอันนี้ก็เป็นกระจกนะคะมีมาให้หมดเลยนะคะเครื่องเล่นต่างๆเสียงดังฟังชัด เสียงดังฟังชัดนะคะแอร์เย็นฉ่ำเพลงเพราะแน่นอนนะคะคันนี้สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.49% เท่านั้นนะคะน้องเปรี้ยวมีบริการส่งรถให้ลูกค้าทั่วไทยด้วยแล้วจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะคันนี้ปี 2020 579,000 บาทไม่แพงเลยลูกค้านะคะแล้วเป็นตัวรถสีเทาเงินด้วยนะคะน้องเปรี้ยวมีบริการส่งรถให้ลูกค้าทั่วไทยเลยและจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคไหนของประเทศไทยส่งรถให้ถึงที่ค่ะจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะคะแล้วออกได้ทุกอาชีพขอไม่เป็นธุรกิจสีเทากันก็พอนะคะใครที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมทักมาได้เลยพี่อยากดูมุมไหนเป็นพิเศษหรือใครที่ดูรถไม่เป็นพาช่างมาดูรถได้เลยนะคะรถที่ร้านของน้องเปรี้ยวรับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่แท้ 100% นะคะเป็นรถเกรด A คุณภาพคุ้มเกินราคาแน่นอนนะคะรถสวยรถเดิมค่ะต่อไปเราพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ ขออนุญาตลงจากรถนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะลูกค้าเป็นระบบไฟฟ้านะคะอันนี้ที่เปิดนะคะฝากระโปรงหลังแล้วก็อันนี้ฝากระโปรงหน้านะคะที่เปิดก็จะอยู่ตรงนี้ซีลถุงยังอยู่ครบนะคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะคันนี้นะคะพี่หนุ่ม เปิดห้องเครื่องให้หน่อย เปิดห้องเครื่องให้หน่อย เดี๋ยวให้ช่างเปิดให้นะคะเปิดแล้ว นะคะสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวให้ช่างเปิดให้ดูนะคะ ถือเองนะคะ วันนี้กล้องเรานะคะ รับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะอันนี้เป็นห้องเครื่องเดิมๆโรงงานเลยนะคะใหม่เกลี้ยงนะล้างชงมาให้อย่างดีเลยลูกค้านะคะน็อตเดิมโรงงานนะคะ รับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ จุดแต้มสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ รับประกันเลยไม่ชนมาแน่นอนนะคะ ลูกค้าในส่วนของหม้อแบตเตอรี่ ถ้าเสื่อมนี่คือเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ ฝาครอบเครื่องก็จะเป็นเดิมๆโรงงานเลยนะคะ เป็นแบบระบายความร้อนในตัวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครอยากได้คันนี้อ่ะย้ำสเปคให้อีกสักรอบนะคะสำหรับคันนี้ Honda Civic นะคะ 1.8 EL ปี 2018 นะคะ ค่าตัวน้องเพียง 579,000 บาทนะคะ เท่านั้นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าคะสำหรับคันนี้นะ ถ้าใครอยากได้ก็สามารถติดต่อหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่แปะไว้ให้ 090-324-7586 นะคะ 090-324-7586 เบอร์นี้นะคะ ลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ หรือว่าโทรมาปรึกษาเอกสารกันก่อนได้เลยนะคะ หรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ บอกเลยว่าน้องเปรี้ยวมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษมากมายที่รอคอยคุณลูกค้าอยู่นะคะ หากลูกค้าสนใจคันนี้ก็ติดต่อหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ